ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมและแสดงความยินดีกับคณะผู้ดำเนินโครงการ ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านที่ได้เข้ามาร่วมกันประชุมสัมมนาโครงการสังคมวิทยาวิชาการครั้งที่หนึ่งนี้ และก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการผู้จัดงานประชุมทุกรูปทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดให้มีการประชุมสัมมนาวิชาการครั้งนี้ขึ้น ตามที่ได้รับรายงานและได้ทราบว่า มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีธรรมาสุขราช ได้จัดการประชุมสัมมนาโครงการวิชาสังคมวิทยาวิชาการครั้งที่หนึ่งขึ้นมา ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องเผยแพร่ความรู้ด้านวิชาการ ผลงานวิชาการเพื่อนำไปสู่การใช้ประโยชน์และพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในท้องถิ่นและพัฒนาประเทศชาติ รวมถึงนักศึกษานักวิชาการนักวิจัยชุมชนได้เสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ ในด้านเกี่ยวกับสังคมวิทยาและการจัดการทางสังคมศาสตร์ และแนวทางการพัฒนาสังคมชุมชน และการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพงานองค์ความรู้และงานวิชาการ สำหรับการพัฒนาท้องถิ่นของไทย และสร้างโอกาสในกระบวนการทบทวนองค์ความรู้ ส่งเสริมพัฒนาศาสตร์ทางด้านสังคมโดยเฉพาะ
น่าเสียดายนะคะท่านก็
งานที่สัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงในมิติต่างๆในท้องถิ่นภูมิภาคประเทศ
ไป ไปไปไปทางเลือกหนึ่งนะคะ
และระหว่างประเทศ
ที่ว่าจะไปช่วยกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะเนี่ย
ให้กับนักศึกษาและประชาชนในชุมชน
ตอนเป้าหมายว่าในเขตอำเภอเมืองเนี่ย
ที่สำคัญที่สุดในการอบรมครั้งนี้ก็คือทีมวิทยากรผู้ให้ความรู้ในการอบรม
จะมี มากหน้าหลายตาคนในอาศัยในที่มีคนอื่นปลูกกระต๊อบอยู่เก็บขยะก็มีนะอมมที่ที่
ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาในการฝึกอบรมเป็นอย่างดี
ทำงานแบบเต็มที่มากนะคะที่
สามารถให้ความรู้ชี้แนะแนวทางให้กับผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน
จะช่วยเหลือได้เพราะว่าดิฉันเคยได้พูดอยู่ประจำว่า
ได้อย่างแจ่มชัด
ไม่รู้จะทำได้นะท่านคะ
โดยวิทยากรจะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านสังคมวิทยาและการพัฒนาชุมชน
ถ้าความรู้ของรัฐเนี่ย ท่านที่ยังไม่
หากท่านผู้เข้าร่วมอบรมสัมมนาท่านใดมีข้อสงสัยประการใด ก็สามารถสอบถามหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากท่านวิทยากรได้